สวัสดีครับ นัทนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงแบบประกันนะครับ แบบที่ดีที่สุดแบบหนึ่งของบริษัทฟิลลิปประกันชีวิตจำกัดมหาชน และผมมั่นใจครับว่าเป็นแบบประกันเนี่ยที่ดีที่สุดแบบหนึ่งในตลาดประกันสุขภาพตอนนี้เลยนะครับ แบบประกันนี้ชื่อว่า Medical Fund หรือว่ากองทุนสุขภาพนะครับ แล้วดียังไงครับ ดีอย่างนี้ครับ คือโดยปกติแล้วเราทราบเนาะว่าประกันสุขภาพเป็นประกันแบบที่เบี้ยจ่ายทิ้งเหมือนประกันรถนะครับ โดยเฉพาะเด็กแรกเกิดเนี่ยนะครับน้องเนี่ยจะมีอัตราเสี่ยงภัยสูงมันก็จะมีเบี้ยประกันที่สูงมากนะครับ ดีไหมครับ ถ้าวันนี้เนี่ยมีโครงการหนึ่งบอกคุณว่าต่อไปนี้นะ แค่คุณออมเงินให้ลูกตามปกติเลย แล้วเราจะมีสวัสดิการฟรีนะครับให้กับน้องตั้งแต่แรกเกิดจนตลอดชีวิตน้องเลยอ่าอย่างนี้ดีไหมครับ ถ้าเกิดสนใจแล้วเนี่ยนะครับมาติดตามชมกันเลยครับว่าโครงการนี้เป็นยังไงบ้าง พูดถึงของฟรีนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าของฟรีกองแกงหรือเปล่านะครับ งั้นมาดูกันครับว่าสวัสดิการที่แถมฟรีในโครงการ Medical Fund เนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ ตามรายละเอียดที่ขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ ค่าห้องเนี่ยนะครับเราให้วันละ ห้าพัน บาทไหวไหมครับ พอไหวเนาะนะครับ และสิทธิประโยชน์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะครับ ค่าธรรมเนียมการผ่าตัดนะครับ ตามตารางนี้เลยนะครับ โดยมีวงเงินต่อครั้งต่อโรคนะ ไม่ใช่ต่อปี ให้ที่ หกแสนหกหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับ แถมยังได้ค่าชดเชยนะครับ ให้กับนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่ไปเฝ้าไข้น้องให้อีกวันละ หนึ่งพัน บาทด้วยนะครับ แต่รายละเอียดตรงเนี้ยถ้าเราจ่ายเงินให้กับประกันโดยทั่วไปนะครับ ก็สามารถซื้อได้เหมือนกันใช่ไหมครับ ไฮไลท์อยู่ตรงนะครับวงกลมสีแดงด้านหลังครับ โดยปกติแล้วเนี่ยสิ่งที่เราไม่ชอบที่สุดของการทำประกันสุขภาพคือการมีค่าเกินสิทธิ์ถูกไหมเพราะเวลามีค่าเกินสิทธิ์ใครต้องจ่าย เราหรือผู้ประกันต้องจ่ายเองถูกไหมครับ แต่วันนี้ถ้าเกิดน้องฟิลิปบอกว่าน้องฟิลิปใจดีครับ ขอช่วยจ่ายส่วนเกินสิทธิ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เองเลยนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าวันนี้ถ้าเกิดมีจ่ายเกินสิทธิ์นะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ฟิลิปช่วยจ่าย เก้าพัน จ่ายเองแค่ หนึ่งพัน ถ้ามีเกินสิทธิ์ หนึ่งพัน จ่ายเองแค่ หนึ่งร้อย นะครับ อย่างนี้ดีไหมครับ แถมนะครับ วันนี้เนี่ยรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยนะครับ ได้ฟรีไม่ต้องจ่ายเองสักบาทเดียว อย่างนี้ดีไหมครับ ตรงนี้ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่นะครับ ต้องการจะซื้อเองนะครับ ต้องจ่ายอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อปีนะครับ แต่ตรงนี้นะครับเราให้ฟรีนะ หลายคนอาจจะบอกว่าจริงๆแล้ว สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยจ่ายเองก็ได้จริงไหมนะครับ แต่ถ้าเราจ่ายต่อเนื่องแล้วครับ ไม่ใช่หนึ่งปีนะ เราต้องการดูแลสุขภาพให้ลูกอยู่ที่ ยี่สิบ ปีครับนะครับ เราจะต้องจ่ายรวมทั้งหมดเนี่ยค่าประกันสุขภาพอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นสามพัน กว่าบาทตามตารางนี้เลย หรือถ้าอยากดูแล สี่สิบ ปีก็ต้องจ่าย หกแสนสามหมื่นห้าพัน กว่าบาทนะครับ แล้วถ้าเกิดอยากดูแลลูกตลอดชีวิตล่ะนะครับ ตามตารางนี้เลยครับ เด็กผู้ชายต้องดูแลนะครับประกันสุขภาพทั้งหมดเนี่ย สองล้านเก้าแสนกว่าบาทนะครับ อันนี้ข่าวดีนะครับ ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงนะนะครับ เบี้ยประกันสุขภาพทั้งหมดเนี่ยนะครับ จนอายุ แปดสิบห้า ปีตกประมาณ สี่ล้านบาทครับ หลายท่านอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ใครจะทำประกันให้กับลูกตลอดชีวิตครับ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนนะ วันนี้นะครับ ให้ลูกซื้อประกันเองหลังจากลูกโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย ก็แค่เปลี่ยนจากเงินเราเป็นเงินลูกแค่นั้นเอง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้นะครับมีการรับรองสุขภาพใครสักคนตลอดชีวิตเนี่ยเงินสองล้านเก้าแสนบาทเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงไหมครับ แต่ในโครงการ Medical Fund นะครับดีไหมถ้าไม่มีใครต้องจ่ายเงินนะครับในส่วนของการประกันสุขภาพแม้แต่บาทเดียวนะครับเพราะโครงการจะช่วยจ่ายแทนให้ โอเคครับพูดถึงสวัสดิการที่จะได้รับกันในโครงการนี้มาละทีเนี้ยสงสัยกันไหมครับว่าเอ๊ะแล้วโครงการนี้ต้องทำยังไงบ้างยุ่งยากมากไหมไม่ยุ่งยากครับนะครับคอนเซปต์ของโครงการคือคุณพ่อคุณแม่ออมเงินให้กับลูกอยู่แล้วจริงไหมครับรู้จักหรือไม่รู้จักผมก็ออมเงินให้ลูกกันอยู่แล้ววันนี้แค่เปลี่ยนนะครับจากออมเงินในสถาบันทางการเงินเนี่ยนะครับย้ายมาออมกับบริษัทฟิลิปแค่นั้นเองย้ายจากกระเป๋าซ้ายมาออมไว้ที่กระเป๋าขวาแล้วรับสวัสดิการไปนะครับโดยการออมให้ลูกนะครับเฉลี่ยแล้วตกเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับติดกันสิบห้าปีครับนะครับลูกจบม สามพอดีเลยนะครับเป็นเงินหนึ่งล้านแปดแสนบาทแค่นั้นเองครับแล้วหยุดออมไปเลยนะครับทีนี้เนี่ยสิ่งที่จะได้รับคืออะไรครับสิ่งที่จะได้รับก็คือสวัสดิการเกี่ยวกับเรื่องของประกันสุขภาพฟรีอย่างที่บอกมาแล้วตลอดชีวิตเลยนะ หลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะแล้วฟิลิปเนี่ยแอบเอาเงินต้นหนึ่งล้านแปดแสนชั้นเนี่ยไปจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพหรือเปล่านะครับเราขอบอกงี้ครับว่าเงินต้นของคุณเนี่ยจะไม่ลดไม่หมดไม่ยุบครับเราจะไม่แตะต้องเลยนะนะครับแถมประกันสุขภาพให้ฟรีที่สำคัญที่สุดครับเรายังจะมีกระแสเงินสดนะครับเป็นเงินคืนตามสัญญาให้ทุกๆปีด้วยครับตามรายละเอียดนะครับตามตารางนี้เลยครับอ่าเห็นตัวอักษรสีน้ำเงินไหมครับตรงนี้คือเงินคืนตามสัญญาที่เหลือจากสวัสดิการประกันสุขภาพแล้วจ่ายให้คุณทุกๆปีครับต่อเนื่องเลยนะครับสมมุติว่านะครับรับประกันสุขภาพมาฟรีตลอดระยะเวลาสี่สิบปีแล้วนะแล้วอยากจะหยุดนะครับอยากจะหยุดแปลว่าอะไรครับแปลว่ารับฟรีมาสี่สิบปีหลังจากนี้อยากจะจ่ายเองจริงไหมครับฟิลิปช่วยจ่ายมาสี่สิบปีถ้าหลังจากนี้ไปอยากจะจ่ายเองคิดว่าฟิลิปจะโกรธไหมไม่โกรธนะครับหยุดในปีที่สี่สิบนะครับรับเงินคืนไปหนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทนะครับเมื่อกี้เงินต้นหนึ่งล้านแปดแสนจำได้ไหมครับที่สำคัญครับตัวเลขสีน้ำเงินที่สะสมมาตลอดระยะเวลาเนี่ยรวมแล้วเป็นเงินทั้งหมด สี่แสนสี่หมื่น บาทแปลว่าหยุดโครงการที่อายุสี่สิบปีขอจ่ายเงินเองหลังจากนี้นะครับรับเงินต้นคืนไปและรับนะครับเงินคืนตามสัญญาเรียกว่าเป็นกำไรก็ได้อีก สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับบางคนบอกเอ๊ะแล้วถ้าฉันอยากจะได้ฟรีจนอายุหกสิบปีได้ไหมได้ครับจัดไปเหมือนกันนะครับหยุดตอนอายุหกสิบปีนะครับรับเป็นเงินสดคืนไปที่ สามล้านแปดหมื่น กว่าบาทครับและตลอดระยะเวลานะครับรับเงินสะสมนะครับเป็นกระแสเงินสดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับคิดออกมาแล้วเป็นกำไรอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนบาท นี่อีกหกสิบปีนะครับหลายๆคนบอกเอ๊ะถ้าเกิดอยากรับแบบจนอายุแปดสิบห้าปีล่ะหรือตลอดชีวิตได้ไหมนะครับเราขออนุญาตนะครับปิดโครงการนี้ที่แปดสิบห้าปีแล้วบังคับรับเงินเลยนะครับที่นี่จะบังคับรับเงินไปเลยนะว่าอยู่ที่สองล้านสองแสนบาทครับรวมกับเงินที่รับมาตลอดระยะเวลาเช่นเดียวกันครับคุณจะได้กำไรจากโครงการนี้อยู่ที่สามล้านห้าแสนบาทนะครับ แถมประกันสุขภาพฟรีตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุแปดสิบห้าปีนะครับ ทุกท่านครับ หลายๆคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ โครงการเนี้ยมันก็แค่เอาผลตอบแทนของประกันไปจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพหรือเปล่านะครับ ต้องถามอย่างนี้ครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยท่านเคยเห็นโครงการแบบประกันที่เป็นแบบประกันที่มีแค่การออมเงินและไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพตลอดชีวิตบ้างหรือเปล่า นะผมขอบอกเลยว่าไม่เคยมีมาก่อนถูกไหมครับ ที่สำคัญเมื่อกี้เงินออมเราหนึ่งล้านแปดแสนบาทที่เราเก็บไว้ให้ลูกนะ ถ้าเกิดเราจะเอาเงินหนึ่งล้านแปดแสนเนี่ยมาจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพให้ลูกตลอดชีวิตพอไหมครับ ไม่พอจริงไหมในน้องผู้ชายต้องการสามล้านในน้องผู้หญิงต้องการสี่ล้าน เพราะถ้าเกิดวันนี้มีคนมาจัดการกองทุนครับนะครับทำให้เรามีเงินออมให้ลูกนะครับแถมมีประกันสุขภาพให้ฟรีตั้งแต่แรกเกิดจนตลอดชีวิต และยังได้กำไรอีกประมาณสามล้านกว่าบาทคิดว่าน่าสนใจไหมครับนะครับ สุดท้ายนะครับถ้าสนใจนะครับก็คลิกลิงก์นะครับที่ ให้ไว้ด้านล่างนี้ หรือติดต่อมาก็ได้ครับ หรือโทรมาโดยตรงก็ได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับ วันนี้แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ